ตกยามมื้อแลงมาใส่มอง นี่ เพิ่งมาใส่ครับ ย้อนแสงจักหน่อย ยามตอนไหนเนี่ย
เอ้ย ยามรถแล้วนี่
ฮะ
ยามรถแล้ว
ยามรถบ่ บ่ นี่ครับ เอาอีกครึ่งหนึ่งคือบ่เอามาใส่
ฮะ
อีกครึ่งหนึ่งไหม
ยาวโพด
ยาวโพดบ่
ยาว เพิ่นหนึ่งก้อน มื้ออื่นจังมาเอามาลงอีก มื้ออื่นจังเอาไปลงมัน
ลงฝั่งใด
นั่นเด้ มองนี่ มองนี่นะ
อ๋อ มองไอ้รอบไปฮอดนี่บ่ คันแทนานี่บ่
นี่ มองตะคองนี่แหม
อ๋อ มองตะคองนะ
นี่ เอาใส่รัดไปนี่นะ
อ๋อ ใส่รัดไปนี่บ่ อ๋อ พุ่นน่ะ อยู่พุ่นน้ำท่วมหลายเนาะ
เออ น้ำ
เออ น้ำฝั่งนู้นน่ะ ท่วมยังหลาย เบิ่งเด้อครับ สิได้ปลาบ่ ถ่ายย้อนแสงมืดจักหน่อยเด้นี่ ถ่ายย้อนแสง เอ้า นั่น
เจ้าเห็นบ่น่ะ
นั่น นั่น
เห็นบ่ ดิ้นเห็นบ่
ได้อีหลี
นี่เห็นบ่
ฮะ ได้
นี่เจ้าเห็นปลาบ่นี่ ปลากระแยงนี่
อุ้ย ปลากระแยงตัวนั้น ไหน
เจ้าเห็นบ่
อุ้ย ตัวกำลังแซ่บเลย ฝนตกเด้เนาะ มื้อนี้กะทิ
ขึ้นมาไหม
มื้อนี้กะทิตกอีกเด้นี่ แต่มันยังบ่ฮอด 2 นาทีเลย ปลาขะแยง ตัวกำลังพอดีเลยนี่ เออ ตก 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 ตัวกำลังพอดีนะ ปลดยากนะ เงี่ยงมัน
มันต้องเอานั่นมาตัดก่อน
ตัดเงี่ยงมันน่ะ
เออ มันต้องเอากรรไกรมา
อ๋อ โอ้ ปลามันแล่นนี่เนาะ
เอาน้ำมันไหลเนาะ
น้ำมันไหล
เออ น้ำมันไหล ปลาเลยแล่น
ถุงได้เอามาบ่เนี่ย เอา ใส่หยังไปล่ะ
ขึ้นไปเอาถุงก่อน
มันดิ้นอยู่ตัวหนึ่งฝั่งนู้น โอ้
สอง เห็นปะ
สองเลย ตรงนี้สอง สองตัว หากก็ใส่ยังบ่ฮอด 5 นาทีหนึ่งเนาะ
เอาปลามันแล่นยังวะเว้ย
แป๊บเดียว
ว่าหันมาเบิ่งเว้ย บ่มาเว้ย เบิ่งหันปลามันเล่นกันอยู่นี่ บ่ เกี่ยวกันอยู่นี่ บุญบันบุญบันอยู่นี่ เห็นบ่ ขนาดเฮายืนอยู่นี่มันยังเกี่ยวกันอยู่นี่ เห็นบ่
บ่ได้เอาถุงมา
ปลาน้ำแดง
บ่ ทอดกรอบๆ ใส่กับส้มตำเนาะ
เอาเฮ็ดส้มก็แซ่บเด้ล่ะ
เฮ็ดส้มบ่
เออ ป้าบัวลาวเฮ็ดส้มตั๊ว
มื้ออื่นเช้าสิบ่ได้หลายบ่
โอ้ย บ่ให้ยามฮอดมื้ออื่นเช้าเด้ ให้มาเที่ยวมายามเอาเรื่อยเด้
บ่
นี่นะ ก็บ่ยามเฮามันสิตาย ตายแล้วมันบ่เป็นตานั่น
บ่เป็นตากินบ่
มันนั่น มันปลาบ่สด